ผ่านการคำนวณในโปรแกรม แล้วก็ลองเอาไฟฉายส่องอะไรเงี้ยฮะ ครับ แล้วก็ลอง map เข้ากับผนังตึกใน Photoshop ครับเนี่ยฮะจุดเริ่มต้นประมาณนี้เนี่ยฮะตัวชิ้นงาน โมงถึง4โมงเนี่ยแสงจะเคลื่อนที่มาจากทางนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อมาก็คือเรามีฉากหลังของคณะนะครับ เป็นผนัง ก่ออิฐโชว์แนว สิ่งที่เราคิดก็คือว่าเราจะให้ชิ้นงานนะครับ ปรากฏขึ้น และตัวชิ้นงานนะครับทำหน้าที่ รับองศาเดียวให้ตั้งฉากกับแดด มากที่สุด เสร็จแล้วให้เกิดเงาทาบไปบนส่วนที่เป็นผนังของอาคารครับ แล้วก็พอเงาทั้งหมดมาทาบรวมกันในเวลาที่เราต้องการเป็นเวลาตั้งแต่ประมาณบ่าย3ถึง4โมงนะครับ โดยเฉพาะเวลา 15:52 น.พระพักตร์ของท่านก็จะชัดที่สุดครับ แต่สมมุติว่าถ้า ฤดูกาลเปลี่ยนไป ผมยกตัวอย่างเช่น นะฮะ เช่น สมมติว่ามีฤดูกาลหนึ่งที่พระอาทิตย์เปลี่ยนองศา แล้วพระพักตร์ของท่านเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการที่เราแก้ปัญหานี้ก็คือเราทำให้ฉากวงกลมตัวนี้ครับ เราดีไซน์ให้เกิดการหมุนแกนได้ แล้วพอหมุนแกน พระพักตร์ของท่านก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นแปลว่า เราคิดว่าในแต่ละฤดูกาลพระพักตร์ของท่านจะเป็นแบบนี้ได้ครับ